บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย นิสสันมาร์ชอีโคคาร์คู่ใจ ใครๆก็เลือก ใครๆก็ใช้กัน นิสสันมาร์ชทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี กลับเข้ามากับอีกหนึ่งความสนุกของ Car-ractor คนมีสไตล์นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อช่วงที่แล้ว โอ้โหบอกเลย คุณอั๋นยักษ์ใหญ่แค่เริ่มต้นชีวิตวัยเด็กก็สนุกสนานบ้างแล้วครับ หลังจากนั้นก็ไปเรียนเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ สายตรงเลยคุณอั๋น
ครับ
นิเทศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสายหนึ่งซึ่งทำให้คนที่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงต้องผ่านจากจุดนี้ถูกไหม
ครับแต่ผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมคือตอนตอนเรียนจบตอนมาทำงานเนี่ยได้เป็นเป็นอาจารย์เนี่ยนะ
อ๋อตอนเรียนนิเทศเป็นอาจารย์ด้วย
ไม่ไม่ตอนตอนเรียนจบแล้วเนี่ย
อ่าเรียนจบแล้ว
ก็ได้ไปบรรยาย
อ๋อ
กลับไปบรรยายตามมหาลัยหอการค้า มหาลัยกรุงเทพราชภัฏอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ผมไปบอกเด็กคือเขาให้พูดประมาณสองชั่วโมงอ่ะเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษ
ครับ โอ้โห
ผมก็บรรยายไปสามชั่วโมง
เขาให้พูดแค่สองชั่วโมง
ฮากันตึมตึมเหมือนเดี่ยวเหมือนเดี่ยวไมโครโฟน
โอ้โห
ทุกวันนี้ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นครีเอทีฟอะ
อืม
จบป สี่ ก็เป็นได้
อ่าครับผม
พี่เฮียก็บอกว่าเรียนนิเทศสายตรงได้ทำงานตรงนี้
อืม
ผมว่าไม่จริง
อ๋อไม่จริงใช่ไหม
หัวหน้าคนแรกผมจบเศรษฐศาสตร์
จบเศรษฐศาสตร์
ใช่
มาอยู่สายสายสื่อสารมวลชน
ถูกต้อง
เออแปลกนะ
คือคือคือวิธีคิดที่มันที่มัน คือผมบอกเด็กว่าจบป สี่ ก็เป็นได้
อ่า
คุณเขียนภาษาไทยได้คุณเข้าใจเข้าใจมันอะ
อ่า
พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย present งานได้
อืม
คุณเป็นได้แล้ว
อืมเป็นครีเอทีฟ
แค่อะไรรู้ไหมเฮีย
อืม
แค่คิดว่าเราโง่
การเป็นครีเอทีฟต้องคิดว่าตัวเองโง่
ถ้าเราคิดว่าเราโง่
อืม
ไอ้มดตัวเล็กๆก็สอนเราได้
อ่า
อ่า คางคกก็สอนเราได้
เออ
แต่ถ้าเราคิดว่าเราฉลาด
อ่าไม่
เรียนสี่ล้วน
อืม
ไม่มีทางเป็นครีเอทีฟ
ไม่เชื่อใครพูดง่ายๆ
ไม่เชื่อใคร
ผมที่เมื่อกี้ที่บอกไว้ว่าตัวเองเนี่ยนะก็ครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะมากมาย
ครับ
แล้วช่วงเรียนเนี่ยแล้วเราส่งตัวเองเรียนได้ยังไง
จริงๆแล้วทางพ่อแม่ส่ง
อ๋อพ่อแม่ส่ง
แต่ตัวผมแต่ผมเองเนี่ยก็หารายได้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ทำอะไรบ้างสมัยนั้น
ผมเล่นละครทีวีตั้งแต่ป หก นะ
เฮ้ยจริงเปล่าเข้าสู่วงการเลยเหรอ
เล่น เล่นจ้อนกับแดง
อืม
จ้อนกับแดงเป็นเด็กแข็งแรงเฉลียวฉลาดวัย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 เฮียทรงวัยผมเนี่ยจะรู้บาปบริสุทธิ์ฝนหยาดสุดท้ายพัชราวลัยเขาชื่อเดชลานลูกไม้ไปเสน่หาสี่แผ่นดินวนิดา
เอออ่ะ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  คุณเล่นหมดเลยเหรอ
เล่นหมดเลยครับ
โอ้โหนี่คุณเข้าสู่วงการนานมากเลย
สิบห้าตอนบ้าง
อืม
ยี่สิบตอนบ้าง
อืม
ห้าตอนบ้าง ออกมาสวัสดีครับแล้วจบเลยก็มี ถือก็ยังจดอยู่ว่านั่นก็ถือว่าคนเราเล่น
เรียนจบนิเทศปุ๊บเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยเด็กทุกคนเนี่ยพอเรียนจบปุ๊บสิ่งแรกเลยก็คือจบนิเทศแล้วว่ะตอนนี้ต้องไปหางานที่ไหนคุณไปหางานไหม
นั่งหายใจทิ้งอยู่บ้านเลย
<laughs>
เป็นเดือนอะ
เป็นเดือนเดือนเลย
เป็นเดือนเดือนเลย
นั่งหายใจทิ้งมันเล่นไปอย่างนั้นอ่ะ
หายใจทิ้งเลยเพื่อนบอกว่าเอ้ยได้รับงานติดแบนเนอร์
อ่า
ไปผูกป้ายติดแบนเนอร์
อ่าอ่า
ผมเป็นรถกระบะเลยผมก็เช่ารถกระบะมาเอาไปติดแบนเนอร์กัน พอนั่งหายใจทิ้งไปปุ๊บ ไปเที่ยวดีกว่าก็ไปเพื่อนคนหนึ่งหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาบอก
อืม ครับ อืม
เฮ้ย เขาหางานเนี่ย
อืม
บริษัทประกิต
อืม
ต้องการจับกังทางด้านความคิด
อืม
เป็น copywriter
โอ้โห
copywriter เนี่ยเป็นหนึ่งใน Creative
อืม
Department
ครับ
Copywriter กับ Art Director นี่เลเวลเท่ากัน
ครับ
Copywriter คือคนเขียนคำคนคิดคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
Art Director คือคนกำหนดภาพมุมมองอะไรก็ว่ากันไปกำหนดทางด้าน art ไป
นี่แล้วบริษัทประกิตนี่ดังมากนะใหญ่มากเลย
ประมาณตอนนั้นประมาณอันดับสองอันดับสามของของเมืองไทยนะ
โอ้โห
ฉบับหนึ่งเดี๋ยวนี้เฮียก็รู้ว่าโห
โอ้โหใช
junior page มันกี่แสนสี่แสนห้าแสนลงแค่ครึ่งวันเนี่ยนะฮะ
่ ใช่ อืม
ใช่ไหมคนอ่านขนาดไหนโทรไปบอกว่าเขายังรับอยู่ไหมมันผ่านไปอาทิตย์นึงเขาบอกรับรับให้ส่งจดหมายแนะนำตัวเข้ามา
เออ โอ้โห
จดหมายแนะนำตัวผมเป็นไงรู้ป่ะเฮีย อัดรูปตัวเองแปดคูณสิบ
อัดรูปของอันเนี่ยนะแปดคูณสิบ
อ่า รูปแปดคูณสิบแล้วเขียนว่า professional labor leader idea หมดกังวลไม่มีคนแบบเนี้ยว่าคุณต้องการ copywriter นี่ใช่ไหม
อืม
ว่าหมดกังวลไม่มีคนแบบเนี้ยสามารถที่จะเป็น labor ให้คุณได้
อ่า
เขาบอกว่าต้องการจับกังทางด้านความคิดแค่นั้นแหละแล้วเบอร์โทรศัพท์ส่งไป
ถูกต้อง อ่ะ โอ้โห
จดหมายมีแค่นั้นสี่บรรทัด
สี่บรรทัด
ใช่
จากวันนั้นเนี่ยผ่านขั้นตอนมาจนเริ่มต้นชีวิตในการทำเป็นครีเอทีฟเนี่ย
ครับ
ที่ประกิตเนี่ยนะครับ
ครับ
หกพันเงินเดือนแต่จริงๆอยากได้หมื่นสอง
หกพัน อยากได้หมื่นสองเข้าเดือนกรกฎาคมจำได้คุณประกิตเขาบอกว่าสามเดือนพ้นโปรปรับให้สองพัน
แหมเรียก โอ้โห
แปดแล้วนี่
เป็นแปดแล้วเว้ย
ใช่ไหมผมทำงานปุ๊บ โต๊ะไม่มีนะ
อืม
เก้าอี้เป็นแบบเก้าอี้ซักผ้า กับโต๊ะกอไก่ขอไข่อะ
เออ
นั่งทำอย่างนั้นน่ะ
อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ทำอย่างนั้นน่ะสามสี่เดือนทำทำทำโดนขยำทิ้งโยนถังขยะต่อหน้านะ
อืมอืม
เราเขียนเนี่ยยี่สิบกว่าแผ่น
อืม
สุดท้ายพอสิ้นปีพอพ้นโปรได้อย่างนี้สิ้นปีผมได้ Tag Award
โอ้โหคุณเนี่ยนะ
ใช่
คือปีแรกเลยเหรอ
ทำ ปีแรกเลย
คุณได้รางวัล แท็ก อวอร์ด
Tag Award สมัยนั้นได้ silver ได้ bronze ได้ได้ได้ silver award
ผลงานที่ได้นี่เป็นผลงานอะไรจำได้ไหม
พวกนมตาหมีครับ บี บี เอส พี เอ็ม
โอ้โห
เขาเรียกว่าแบบแบนสเตอริไลนมกระป๋องเหล็กเพื่อคนที่คุณรัก
อือหือ
โอ้แต่ผมก็ทำอดทนฮะ
อืม
แม่สอนว่า มะม่วงอ่ะเวลากินอ่ะ
ครับ
กินตอนสุกมันจะอร่อย
อ่า
แต่ตอนบ่มอ่ะมันต้องอยู่ในหนังสือพิมพ์ไง
อ่า
มันอาจจะต้องอึดอัดหน่อย
คือผ่านจากวันนั้นเนี่ยหนึ่งปีแรกที่ได้รางวัลมาแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยทำงานอยู่ที่ประกิตนี่นานไหม
โอ้นาน เจ็ดแปด ปี ห้าหก ปีครับมีประกิตแล้วก็เป็นประกิต
ห้าหกปี
Publicis จากประกิต Publicis ไปเป็น ไปเป็นไปอยู่ที่เบส
อืม
กับพี่ดุง
ไปอยู่ไหนนะ
เบสชื่อว่าเบส
อ๋อเบสอ๋อ
เบสไทยแลนด์
อ๋อครับ
ไปอยู่กับพี่ดุงพาทีสารสินคุณพาทีสารสินตอนนี้อยู่นกแอร์นะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม
ตอนนั้นเขาเขาเป็นเป็นเป็น ซี อี โอ ที่เบส
แล้วพูดถึงพูดถึงตัวงานต่างๆที่คุณอั๋นทำมาเนี่ยในวงการสื่อทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นอกจากตัวดีซึ่งเป็นดีแท็กทุกวันนี้นะมีผลงานอะไรที่พอจะเล่าให้เล่าสู่กันฟังได้บ้างไหม
โอ้เยอะครับโซนี่
มีเยอะนะ
เนสเล่ทำมาเกือบทุกทุก product
โอ้ก็เรียกว่าเป็นครีเอทีฟที่
เป็นสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีในชีวิตของคุณในการ
ครับ
ช่วย launch สินค้าใหม่ๆทำให้สินค้าเหล่านี้
ครับ ครับ
เกิดขึ้นมาได้
ใช่ครับเนสวีต้าอะไรต่ออะไรครับ
ถามว่า ถามคุณอั๋นว่าเวลาคุณเดินไปตามท้องถนนเนี่ยคุณเห็นสินค้าต่างๆเหล่านี้คุณมี มีความคิดยังไงกับสินค้ากับสิ่งที่คุณคิดให้ให้แก่ลูกค้า
คือ ถ้าเราคิดแล้วลูกค้าขายของได้
อืม
แล้วมัน Talk of the Town
อ่า
มันทำให้ Brand Awareness หมายถึงว่ายี่ห้อเขาติดหูติดตานะ
อืม
แล้วเขามาชมเราหรือขอจับมือกับเราเรารู้สึกดีใจ
อืม อืม
คือคือพอเราดีใจเรารู้เลยว่าถ้าเขาขายได้เขาก็จะใช้เราต่อ
อืม อ่า
คือคือถ้าเรามีอีโก้ว่าโอ๊ยมันต้องอย่างนั้นมันต้องตีดมันต้องอย่างนี้มันต้องอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าโอ๊ยลูกค้าจะไม่รู้เรื่องอะไรผมว่าอันนั้น
อืม
มันเกินไป
อ่าสิบกว่าปีที่คุณอยู่ในในความเป็นทำงานอยู่ในบริษัทที่เป็นลูกจ้างนะคุณได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง
โห Tag Award ก็เยอะ ถ้าเป็นเข้า Finalist ก็เยอะเข้า Finalist ของเมืองนอกนะครับ
อืม ครับผม
ได้ Time Award ได้ Gold ได้ Time Award ที่ไต้หวัน
อืม
นะครับได้รางวัล เป็นจริงๆแล้วผมตั้งแต่ผมเป็นครีเอทีฟผมเคยทำเคยกำกับหนังด้วยคู่กันไปด้วย
อืม ครับ
ก็ได้เป็นหนึ่งร้อย New Director โลก
คุณเนี่ยนะ
ที่เป็นออยู่ในช็อต
โอ
อะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่เขาโหวตกัน
้ อืม
แล้วก็ ก็ก็รางวัลมันเป็นส่วนหนึ่งอะครับผมว่าบางทีรางวัลมันก็ มันก็เป็นความภูมิใจอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วลูกค้าขายของได้ผมก็มันก็
ใช่ นั่นแหละ
อันนั้นมันก็ work กว่า